สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆและสูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ง่ายค่ะและพึ่งอยากจะบอกว่าสูตรนี้ประโยชน์เขาก็เยอะนะสูตรนี้นะจะมีแบบว่าคาเฟอีนอยู่ในตัวด้วยสูตรนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระและก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ดีและที่สำคัญมันจะทำให้ระบบย่อยอาหารของเราก็ดีตามและส่งผลทำให้น้ำหนักตัวลดและสูตรนี้ยังช่วยดูแลอวัยวะภายในของเราด้วยเช่นตับและไตมันจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและก็ยังช่วยชะล้างร่างกายของเราได้ด้วยนะคะทุกคนสูตรนี้นะคะทุกคนเพิ่งอยากจะบอกว่าง่ายๆนะให้ทั้งวิตามิน เอ และ ซี ที่สูงมากนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำสูตรนี้กันค่ะค่ะและนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรนะคะตัวเองเพิ่งอยากจะบอกว่าเวลาที่ดื่มของสูตรนี้นะก็คือดื่มตอนเช้าค่ะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนสนใจอยากจะทำสูตรนี้เพื่อนๆทำดื่มต่อเนื่องไปเลยนะเพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนเพื่อเอ่อพุงยุบและไขมันหน้าท้องก็บางลงและมันจะส่งผลทำให้น้ำหนักตัวลดและเมื่อน้ำหนักตัวลดลงแล้วเนี่ยทีนี้มันก็จะคุมน้ำหนักไม่ให้น้ำหนักเราพุ่งขึ้นมานะและสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆต้องถามแน่นอนเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเลมอนเนี่ยใช้มะนาวเขียวได้ไหมเอ่อได้ค่ะจริงๆแล้วเพิ่งเคยทำสูตรนี้ปล่อยเป็นคลิปไปแล้วก็คือกาแฟดำผสมมะนาวแต่มันก็นานแล้วเนาะสำหรับสูตรนี้มันคือกาแฟดำผสมกับเลมอนนะคะเอ่อเลมอนกับมะนาวเนี่ยเขาไม่ใช่ตระกูลเดียวกันนะจริงๆแล้วเลมอนเขาเป็นตระกูลเดียวกันกับส้มค่ะเพื่อนๆแต่ประโยชน์ของเขาเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันแต่โดดเด่นไปคนละแบบนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้แล้วยังไงก็เจอกันกับพึ่งในคลิปต่อไปว่าพึ่งเนี่ยจะไปหาสูตรอะไรที่ง่ายๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนไว้ดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักกันค่ะนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ